อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะ เอาวันนี้มาอยู่หน้างานลอกนาที่เดิมนะ มาดูหน้างานขุดบ้างครับ นี่ อยู่กับเจ้ามาร์คทีเหมือนเดิมนะ โอ้น้ำมาจากไหนนี่ เอาน้ำมาราดถนนนะ น้ำแฉะเลยทีนี้ ละลายครับ ต่อคิวกัน สามคันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูที่เทครับไม่รู้ว่าเทตรงไหนกันนะมันนี่นะ อ่าเสียววานครับ กลับมากันเกือบครบทีมแล้วครับเหลือ เหลือปาเจ๊กนะ เจ้าเขียวมะนาวครับ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเครื่อง โอ้ <laughs> อาจจะเป็น เจ็ด อี นะคันนี้นะคอมเร็วไฟฟ้าครับห้าสูบ โอ้ ไอ้ เจ็ด อี นะ เค โอ เจ็ด อี ครับ สองร้อยสิบครับ ตอนนี้เป็นหัวเดียวนะ ทีมงานนี่มาซื้อดินครับ อ่าเดี๋ยวรถไฟสุดหล่อก็มาแล้วนะ นี่ คันนี้ก็ เจ็ด อี นะในคันนี้แคบครับ น้องโบ๊ทนะ อ๋อ ฝาท้ายไม่ปิด วิ่งไกลด้วยนะต้องเช็คฝาท้ายครับ อ๋อหล่อเหมือนกันนะ แต่งสไตล์ยุ่นเลยครับ เพียงเดียวเป็น หัวตอนเดียวนะ มาดูความแรงของคอมเร็วครับ ปั๊มไฟฟ้านะ เกือบเสร็จแล้วครับวิ่งนี้วิ่งสุดท้ายแล้วนะ รอประมาณสี่สิบเซนนะ อ๋อ เดี๋ยวเช็คดูหน้างานก่อนครับว่าจะมันขนาดไหนหน้างานเทนะ อ้าวจัดเดก้าครับ รถใหม่คันใหม่นะ เดี๋ยวกับเจ้ามาเคเอสเคร้อย ควบคุมโทนเสียหยวนเหมือนเดิมนะ มืออาชีพครับ ผ่านการลอกนามานับไม่ถ้วนแล้วนะ ลอกเองเกี่ยวเองครับเดี๋ยวฤดูนี้ได้ดูรถเกี่ยวนะ สมบูรณ์พัฒนานะ เอา เข้ามาเทียบท่าแล้วนะ เดี๋ยวรถไฟ นี่ เรียบร้อย อีกตักหนึ่งนะ เห็นตอนแรกนึกว่ารถป่าเจก สีเดียวกันลายเดียวกันครับ อ๋อใส่เต็มกล่องครับเสมอจงอางนะ เกือบเสมอจงอางเลยนะ เอามาดูทรายกระเด้านะ เออ <laughs> เอา เละเทะหมดเลยครับน้ำ ต้องใช้ที่ยวนด้วยตักใส่ถนนนะ ฝุ่นครับ แนวน้ำลาด ดินทรายนะหน้าดินสวยๆครับ ดินแบบนี้วิ่งเร็วไม่ได้นะในหมู่บ้านเนี่ย ฝุ่นตลบเลยเลยนะ โอ้ ว่าอึดจริงๆเจ้ามักทีประเด็นนี้ ทำงานไม่ได้พักเลยนะ สุดจัดครับ ถือว่าเขาค้ำคูณของประเด็นเลยนะ ไม่แทบเสมอจงอางนะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไปไหนนี่บากี้ไปไหนนี่ <laughs> มาแล้วครับ บากี้สุดได้เก้าร้อยเก้าห้านะ เอ้ามันนี่ถอยเข้ามาแล้วมันนี่ <laughs> ดูป๋าจะรอดไหมเนี่ยเอา เอา แบบไหนเนาะนี่ ถอยยาวเลยนะ โอ้ ล่าลายปากี้ เสียกี้ครับ นี่ อิซูเดก้าครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์นะ นี่ร้อยเก้าห้านะ หม้อก๋วยเตี๋ยวน่าจะหน้าหน้าเป็ดว่ะ ก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดนี่ครับเสียงก็หึมนะ อุ้มเต็มๆเลยนะ เพราะว่าลอกค่อนข้างลึกหน่อยช่วงนี้นะ ประมาณสามสิบสี่สิบเส้นได้นะ มันไปตามระดับพื้นนาครับ ชมคลิปกันยาวๆนะ ก็จะประมาณนี้ครับหน้างานขุดนะเป็น งานลอกนา เรียบร้อยครับ อ้าว ดูน่วมหรือเปล่า โอ้ นี่นะเฟืองอีซูซูนี่แรงนะแค่ไม่เหยียบก็ไปนะรถนะ เรียบร้อยครับ <laughs> ตกใจว่าไอ้หยวน <laughs> เสียหยวน เออ <laughs> เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ นี่ทำอะไรย้ายที่